ได้ยิน
ตอนนี้พี่ตันหยงก็ จะมาฟาร์มแค่เมืองบาแลกนะคะ ด่านสามนะคะน้องๆนี่เลยด่านสาม แต่ว่าพี่ตันหยงจะฟาร์มแค่บาแลกลองดูนะคะว่าถ้าเราฟาร์มแค่เมืองบาแลกเนี่ย เราจะได้กลับไปกี่บาทนะคะ เราจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะ มาลองฟาร์มกันเลยค่ะทุกคน แต่ว่าไปแล้วถ้าเราฟาร์มแค่บาแลกเนี่ยมันก็จะลดการปะทะจากศัตรูนะ อันดับแรกพี่หยงก็ เปิดลิ้นชักก่อนเลย เผื่อมีการ์ดนะคะ อ่าไม่มี อันนี้ก็คือกล่องที่สอง เก็บทุกอย่างเลยค่ะเพราะพี่ตันหยงจะรวมนะคะว่า รายได้มันเท่าไหร่ต่อไปกล่องที่สาม ยังไม่เจอของที่มีมูลค่าเยอะๆเลยนะ ต่อไปกล่องที่สี่ โอ้ เราจะเก็บ บอทเสื้อฟ้าด้วยนะคะ ต่อไปกล่องที่ห้า กล่องที่หก อ่ะ กระเป๋าเต็มซะแล้ว ไม่เจอของดีเลยนะคะน้องๆ พี่หยงพยายามแบบว่า จะเก็บทุกอย่าง อันนี้กล่องที่เจ็ด <laughs> มีสีชมพูมาแล้วค่ะหนึ่งชิ้น โอ้โห กว่าจะมีมาเจอกล่องที่เจ็ด ต่อไปกล่องที่ กล่องที่แปดนะคะ ว้าว แห้งมาก แล้วก็มาที่กล่องที่เก้า โอ้ แห้ง และกล่องที่สิบ ตรงนี้ค่ะน้องๆ เนี่ย ตรงเนี้ยคนจะไม่ค่อยรู้นะว่ามันมีกล่องตรงนี้อยู่นะ
Marked an enemy's death crate.
ต่อไปนะคะ เป็นกล่องที่ สิบเอ็ด เอ้ย อ่า กล่องที่สิบ ต่อไปนะคะน้องๆ พี่ตันหยงรู้สึกว่าจะมีกล่องปืนนะ เป็นกล่องปืนอยู่ด้านหลังนะคะ ถ้าน้องๆไม่สังเกตก็อาจจะวิ่งผ่านมันได้อะไรอย่างนี้ นะ เดี๋ยวพี่หยงจะนับกล่องปืนไปด้วย เป็นกล่องที่สิบเอ็ดนะคะ โอ้โห มีเอดาบ น้องๆ มีคนว่ะ ฮัลโหลอ้วนมีคนว่ะ อ้วนมีคนตรงเขาอ่ะ มีรอยเท้าขึ้นตรงเขาอ่ะ
บอทเปล่า
ปัดตรงไหน
บอทบอท
อ้าว
บอทตรงหน้าต่างไง
อ๋อ โอเค ต่อไปนะคะ จะเป็นกล่องที่สิบสอง ก็คือกล่องยาตรงนี้ พี่หยงจำได้ว่ามันมีกล่องยา
ปะ
อืม คนยิง คนยิงร้อยนัด
โอเคโอเค
กล่องที่สิบสองนะคะทุกคนสรุป
รอนะ
สรุปบาแลกก็คือมีสิบสองกล่องเนาะ
หาไม่เจอ
มันอยู่ฝั่งนู้นอะ ฝั่ง เอ่อ ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย อันนี้เขาจากฝั่งเนี้ย
ระวัง
ฝั่งเนี้ย
ระวังระวังเขาหาไม่เจอ
เห็นรอยกระสุนมันไหม
มาแล้วมีตรงหน้า
อ่า
เห็นแล้วไปขึ้นหอไปขึ้นหอนี่ไป
เอาละ โอเค มันก่ออะไรไม่รู้นะ มันใช้ร้อยนัด
ใช้ เอ็ม พี แล้ว
โอเคค่ะ ไม่ มันยิงเปล่า
กูระวัง
อย่าล้มนะ
มันอยู่มันอยู่หอหน้า
อ๋อ มันอยู่หัวหน้า เอ้า สโคปอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อ๋อ มี มีปืนไอ้นี่นี่หว่า อืม แต่ไม่มีสโคป เอ๋แกล้งใช้เอดับหลอกๆมัน แต่ที่จริงเราไม่มีคูณแปดนะทุกคน เรามีแค่ไนท์
ระวังอย่าลง
พี่หยงต้องลั่นปืนให้ไวอะ เขาล้มอ้วน
ไม่
ให้เขาคานลงเลยไหม
คานลงมาด้านหลังได้ไหม
ได้
คานลงด้านล่างก็ได้
นี่ไงด้านหลังเนี่ย
คานลง
เขาขอโทษเขาไม่น่าวัดมันเลย
ไม่เป็นไร
เขาอยู่หลังห้องเซฟ สิบวินะ
โอเคครับ
สิบวินะ
อืมไม่เป็นไร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เขาจะไม่วัดกับมัน
ปั๊มยา
เขาไปอยู่กับอ้วนได้ไหม
ผมจะวิ่งตามมาก็ได้
โอเคค่ะ กลัวจะมีตี้อื่นสอน
มันหายไปแล้ว
มันโดดลงแหละ
เฮียมันอ้อมมา มันอ้อมไปด้านหน้า
อ้วนมันซ้ำ
เดี๋ยวมันอ้อมไป
อ้าวเขากลัว
แอบเลย
หวังว่ามันจะไม่ใช่โปรเนาะ
ไปเลย อุ้ย
เขา มันอ้อมมาตรงไหนวะอ้วน
อ้อมมาโกดังอ้อมมาทางหน้านั่น โอ้โหมันเก็บปืนเข้าไปใช่ปะ
เอ็ม เค อะไร
ม่วงม่วง
มันทิ้ง มันทิ้ง เอ็ม เค ฟ้าว่ะ อ้วนโดน เอ็ม เค ฟ้ายิงตายเหรอ อืม
อืม
มันไม่ได้ธรรมดานะ มันใช้ เอ็ม เค ฟ้า เขาก็เขาใช้ เอ็ม เค ม่วง
ถ้ากลัวก็ไปกินเลยค่ะ
ไม่ใช่กลัว แต่เขาจะมาเอากระสุนไปยิงบอส เขาทิ้งกระสุนไว้ที่นี่ เอ๊ะ เสียงใครเดินล่ะ
เสียงสะท้อน
ทิ้งของเพื่อไปเอากระสุน เขากลัวมันลอยหลังเขาตอนเขายิงบอสไม่ใช่อะไรหรอก นี่ไงกระสุนเขา จะรอเขานานไหมเนี่ย
รอดิ
เขาว่าถ้าเขายิงบอสมันใส่เขาแน่เลยอ้วน เพราะว่าถ้าไม่งั้นมันไม่มารอบาเล็กหรอก
มีตีนนั่นน่ะ น่าจะบอท
เหรอ
น่าจะบอทเกิน ใช่
เขากลัวยิงบอสอยู่ดีๆมันยิงหลังเขา
น่าจะไปแล้วมั้ง
ทางออกเขาอยู่ใกล้เขายิงบอสก่อน
ไปกำแพงนู้นดิ บอสอยู่บอสอยู่ฝั่งนู้น
กำแพงนี้เหรอคะ เขานึกว่าดูจอเขาไงตอนแรก
ก็ดูจออ้วนอยู่ ลอง ไม่ต้องเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในจะเจอ
ถ้าใช้ เอ็ม เค เก็บเสียงมันจะขึ้นรอยกระสุนไหม
เล่น
อ้วนยิงคนตุยด้วยใช่ไหมที่บาแลก
ไม่เจอไม่ยิงใครเลย
เห็นอ้วนมาร์กกล่องอะไม่รู้อ้วนมาร์กกล่องอะไร แล้วอ้วนมาร์กกล่องอะไรคะ
ก็ตัวเองเปิดไม่ครบอ่ะ
เอ้ามีอีกกล่องหนึ่งเหรอ อ๋อ
ใช่
เอดับอีกแล้ว
เอ็มสองสี่
เขามีแล้วดิ กลับแล้ว
ไปวิ่งดิ อะไรวะ
อืมใครทักมาหา
เพื่อน
คนไหน
ไออาร์ม
ทักมาว่าอะไรคะ
มันให้เขาทักหาพี่เขา มันจะซื้อน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า
ใครมีขายน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยเหรอ
พี่เขาขาย
ตอนนั้นอ้วนก็ดูดใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
อืม ดูดได้กี่เดือน ก่อนเจอเขา
ไม่ดูของเพื่อน
คุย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 
บอกเรียบร้อย